สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเฉลยข้อสอบสอวน.เคมีปี 61 กันนะครับซึ่งนักเรียนได้สอบจริงเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2561 ครับ ก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับช่วยติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ CHEM วรรค CARE หรือผ่านทาง FanPage Facebook Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งนะครับ วันนี้เป็นคิวของข้อสอบข้อที่ 26 กันแล้วเกี่ยวกับอะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ โอเคข้อที่ 26 นี้นะเขาบอกว่าเมื่อนำสารผสมระหว่างเอทานอล ไดเอทิลอีเทอร์และบิวเทน มากลั่นลำดับส่วน ลำดับของสารที่กลั่นออกมาเป็นดังข้อใดโอเค ถ้าพูดถึงการกลั่นลำดับส่วนนะครับ การกลั่นลำดับส่วนนี้ สารที่ออกมาก่อนนั้นจะเป็นสารที่มีจุดเดือดต่ำนะครับ สารที่ ออก มาก่อนนะครับ สารที่ออกมาก่อนก็คือต้องมีจุดเดือดต่ำครับ โอเคพอพูดถึงจุดเดือดต่ำเสร็จปุ๊บสารที่เขาให้มาตอนเนี้ยเขาให้มา3ชนิดถูกไหมก็คือเอทานอล ไดเอทิลอีเทอร์แล้วก็บิวเทน หรือถ้าเราพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่เขาบอกมานะเอทานอลนี้ก็คือพวกของแอลกอฮอล์ครับ ไดเอทิลอีเทอร์นี้ก็คือพวกของอีเทอร์ นะแล้วก็บิวเทนก็คือพวกของแอลเคน เมื่อไรก็ตามที่สารเขาให้เปรียบเทียบ จุดเดือด ซึ่งสารทั้ง3ตัวเนี้ยมีหมู่ฟังก์ชันที่แตกต่างกันแสดงว่าจุดเดือดก็ต้องแตกต่างกันด้วยนะครับซึ่งครูก็ไปสรุปมาให้แล้วนะครับว่าเรียงลำดับตามจุดเดือด จากมากไปน้อยนี่ครับ เห็นไหมกรดจะมีจุดเดือดสูงสุดรองลงมาก็คือพวกของแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เป็นไง ก็ไล่ตามลำดับได้เลยนะไล่ตามลำดับได้เลย ทีนี้สารของเราเนี่ยมันเป็นพวกแอลกอฮอล์อีเทอร์แล้วก็แอลเคนถูกไหมสังเกตครับ แอลกอฮอล์อยู่ตรงนี้ อีเทอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็แอลเคนอยู่ตรงนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่าแอลเคนมีจุดเดือดที่เป็นไงครับต่ำสุด เห็นไหมแอลเคนจุดเดือดต่ำสุด นะครับแอลเคนครูก็เขียนไปเป็นบิวเทนนะข้อนี้ บิวเทน รองลงมาก็คืออีเทอร์ครับก็คือไดเอทิลอีเทอร์ ไดเอทิล อีเทอร์ แล้วก็ตัวที่มีจุดเดือดสูงสุดนะครับตัวที่มีจุดเดือดสูงสุดก็คือบิวเทนไม่ใช่บิวเทนเพราะแอลกอฮอล์ก็คือเอทานอล ถ้าเขาถามว่าสารใดเนี่ย กลั่นออกมาก่อนต้องมีจุดเดือดต่ำถูกไหมจุดเดือดต่ำสุดก็คือ อะไรครับต้องเป็นบิวเทนก่อนถูกไหมบิวเทนออกมาลำดับที่1ไดเอทิลอีเทอร์ออกมาลำดับที่2และเอทานอลออกมาลำดับที่3นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด เดือด ต่ำนะฝั่งนี้ก็จุด เดือดสูงดังนั้นนะครับข้อนี้เนี่ยจุดเดือดต่ำมันจะต้องออกมาลำดับที่1นะครับก็คือบิวเทน แสดงว่าข้อกอไก่กับขอไข่ผิดนะ รองลงมาเลยครับก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็นไดเอทิลอีเทอร์ครับแล้วก็เอทานอลดังนั้นข้ององูก็ผิดนะครับข้อนี้ข้อที่ถูกต้องเลยครับคือคอควายนะครับไม่ยากนะคือคอควายนะหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้เคล็ดลับคือนักเรียนจะต้อง เปรียบเทียบจุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารประกอบแต่ละชนิดให้ได้ของสารที่มีหมู่ฟังก์ชันที่แตกต่างกันให้ได้ซึ่งครูสรุปมาให้แล้วนะตามข้างล่างนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ยาวมากนะข้อนี้ก็ไม่ถึงกับยากเท่าไหร่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย